<laughs> ไปแล้ว มาเจอบังเอิญเจอกันเนาะพี่น้องมาเจออันนาป่าเองมาจากเวียงจันทน์เนาะ
จึงเบิดกันกันสั้นบ่เบิดกันเด้
เนาะ เท่าใดคุณจะโต
ขอให้ครอบครัวของเจ้าภาพเจ้าศรัทธามีแต่ความสุขความเจริญ
ก็ถือว่าเป็นบุญที่ ท่านได้ช่วยๆกันเนาะเวลาสุดท้ายก็ ปรารถนาที่เป็นในเวียนที่ต่อก็ได้ต่อว่ามาปรารถนา
สวัสดีพี่น้องก็มาพบกับช่อง Thip channel เนาะซึ่งในตอนนี้ทิพย์ก็อยู่ที่งานแห่กฐินบ้าน
ตะแหลวเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต
ตะแลว เมื องจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะท่านผู้ชมซึ่งมื้อนี้ก็เป็น เนาะพี่น้องซึ่งก็เป็นการแห่กฐินครั้งที่2ในชีวิตเนาะซึ่งก็เป็น งานแห่ที่ว่าค่อนข้างยิ่งใหญ่เพราะว่าแห่มาจากนครหลวงเวียงจันทน์มาฮอดตะแล้วเนาะซึ่งมาฮอดมื้อวานนี้และก็มื้อนี้หันเฮาจะแห่จาก
แต
ที่พักของกฐินเนาะจากโรงเรียนแล้วก็ไปหา
่ อันวัด
วัดตะแล้วใหม่เนาะพี่น้องซึ่งเพิ่นกำลังสร้างวัดสร้างว่าเนาะฉะนั้นเฮาจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการแห่กฐินบ้านตะแล้วเนาะกันฉะนั้นเฮาไปเบิ่งนำกันเลย อันนั้นขบวนหัวขบวนอยู่ทางพูนเนาะหัวขบวนอยู่บนนี้ หัวขบวนอยู่บนนี้นะพี่น้องอันนี้ห้างมา เพีย รถมาตะเวียงกับประมาณ 6-7 คันเนาะรถเมล์ แล้วก็ยังอยู่พี่น้อง บรรยากาศ เอาไหมเอาไหมเอาไหม มาเจอบังเอิญเจอกันเนาะพี่น้องมาเจออันนาป่าเองมาจากเวียงจันทน์เนาะ <laughs> บุญพาวาสนาทรง นี่เนาะเขากำลังเริ่มแห่เนาะพี่น้องก็คือแห่จากโรงเรียนประถมสมบูรณ์ของ บ้านตะแลวบ้านตะแลวใหม่เนาะแล้วก็สีแห่ออกไปวัด ตอนนี้ก็เวลาประมาณ8 โมงกว่าๆหน่อยหนึ่ง <laughs> ไปแล้ว มันเริ่มเคลื่อนทับแล้วพี่น้อง
กันแล่นงามถ่ายรูปงาม
เอา เขาก็โทร
โทรศัพท์แม่ตัวไหลสดอยู่ใส่
อยู่พุ่นน้ำมันครูบา ครูบาไหลจัวจัวไหล
ขึ้นมาขึ้นมา ขันตลพัดยังเอาขึ้นมาเครื่อง กฐินนี่ยังเอาขึ้นมา ยับผู้แน่ได้ยับผู้แน่ เบิดกันกันสั่นเบิดกันนะ ไม่ออกใกล้กันมาไม่ออกขึ้นมาขึ้นมามันจะพอกัน ขึ้นมาพี่แม่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ละ ไม่ออกมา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 ยับเอากันเด้อ แย่กันก็อดเอาเด้อไม่ออกต้องขออภัยมาต้องมาเต็มตึ้งเลยได้บาทนี่ขึ้นมา ยังไม่ทันได้เขาถึงหนึ่งซ้ำขึ้นมาขึ้นมาไม่ออกขึ้นมา ไม่ออกขึ้นมาขึ้นมาไม่ออก ยับไปทางพุ่น
ก็ สามครอบครัวได้เงิน138 ล้าน มาจากนครหลวง vientiane อันนี้แปดครอบครัว พระบุตรของเราก็ดีใจแล้ว อันนี้ก็คือเกิดเป็นเนื้อนาบุญ เอาเด้อ ผู้ละเท่าใดคนก็โต เนาะนะพ่อเนี้ยตา 9 ล้าน 100 เหรียญ เอาเพลงตามเพลงไปเด้อ
เมื่อเช้าวันนี้เอาพระวันถึงพระใหญ่นั้นขอเชิญเทพไทยเจ้าผู้มีบุญ มาช่วยช่วยน้องมาลาเสด็จพระเจ้าเทพเจ้าไปเหนือมาถึงตัวนอบาดาลเยอะ ขอจะเชิญเทพดาคอยมาตั้งนี่วันนี้ ฝันจะไปบ้านเรารอเงินคำคอยมาสานี่วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย สาธุเราวันมา
มาเอาผู้นี้ก่อน เอาร้านไพ่ผู้นี้ก่อนยังเอาตัวนั้นเอาครับ อันนี้มา
ขอโทษขอโทษขอไปเด้อ ยกเบิ่ง เอาผู้เดินนอกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ไปเข้าแล้วมาเจ้าเนาะเนาะไปนอนไปคำไปคำไปแก้ว คอยพูดแล้วจะอยู่สวัสดีเนาะนักทายทำบ่ แล้วให้ย่อๆยิ่งๆขึ้นไป
โอ้ หมูปูนได้30 สอบ
มาถวายเนาะ ขอส่วนบุญกุศล และจงไปค้ำไปสู่เนาะสมเจ้าให้มีสื่อปรากฏมียศให้ลือสาเนาะ ย่อๆยิ่งๆขึ้นไปความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเนาะอายุวันโน
มีแฟนแต่ยังไม่ได้แต่งงาน
สุขังพลังเนาะ
พอดีเห็นมีแฟนคลับเพิ่นนั้นฝากเงินมาทำบุญแล้วเฮามาถวายปูน
ไปได้คำไปคำไปแก้วให้ถูกแล้วจะอยู่สวัสดีเนาะ แล้วความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเนาะได้มาถวายปูน ขอส่วนบุญกุศลเนาะ มาค้ำไปสู่สมเจ้า ให้มีอายุสุขภาพพละเงินไหลนองทองไหลมาแล้วปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้มีอายุ
ให้ได้ผัวซอง <laughs>
สูงไปต่อเจ้าจะฮักสูงรักเจ้าจะคนเจ้าจะมนมงชี เธอมีแต่เงินไหลนองของไหลมาเด้อเจ้าเด้อโพนไม่เอาก็ยาไปหาลิ้นคือเก่านั่นแหละจ้าถูก
วันนี้
กินได้ ลุงกินได้
ในที่สุด คือว่าทางครูบาเองเนาะ ผู้รักษาการ สาธุขออนุโมทนานำทาน เจ้าภาพผู้มีศรัทธามหากฐินได้มาหา ได้ทอดถวายแด่ พระสงฆ์ ผู้จำพรรษาตลอด
พี่น้องก็มา
วัดได้ 3 เดือน ที่ได้
พี่น้องก็
จบที่โดยตามสร้างการควบคุมควบคุมควบพ่อแม่ ราชนาพ่ายแพ้ผ่านให้พ่ายนี้เด้ออายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนเด้อ
มือสอบนี่ก็เห็น
ฉะนั้น
ป่าไอ้ปินเด้
ผู้ใด อยู่ในหุ่นก็
มือสอบนี่ก็เห็นป่าไอ้ปิน
ช่วยๆกันเก็บปีเนาะ
เพิ่นก็มาประสานนะ อันเอื่อยอันนั้น กระไผ่ของอันป้า
ก็ถือว่าครับสุดท้ายเนาะ
ซิเมื่อแล้ว
ถือว่า บางคนนะโอ้ยอยาก โม เป็นรอบสุดท้ายกลับบ้านกลับซองแล้วก็อนุโมทนา
ว่าไห้แล้ว
เป็นอย่างยิ่งเนาะหากว่าผู้ใดอนุโมทนาแล้วยังท่านมีซื้อสำหรับอันนี้ก็ขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งด้วยกันเด้อ อันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจ ที่ได้ตั้งอกตั้งใจมาได้สำเร็จตามจุดประสงค์แล้วเนาะก็ถือว่าเป็นบุญอีก ฉะนั้นได้ช่วยๆกันเนาะเวลาสุดท้ายก็ จุดพระสำคัญที่สุดแต่ได้ละใหม่เลยเนาะก็เลย เอาวันนี้เก็บเครื่องซอยกันเด้อวันนี้เด้อทางหน่วยกรรมการเนาะ เก็บซอยกันโอ้ยขอบอกขอบใจอย่างพิเศษทางพอคนตลอดของรู้เนาะตกแต่งประดับประดาเอย่อ หรือว่าจะเป็น ดอกไม้เนาะโอนเทียนเนาะสาธุให้ได้บุญหลายๆเด้อ ให้อยู่ดีแม่สุขภาพเข้มแข็งเด้อเนาะตลอดของรู้ จบความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองสมความมุ่งมั่นปรารถนา
<laughs> ลืมเป็นจะได้มาหันแห่กฐิน
ม่วน <chuckles>
โตเคยมาจักเถื่อแหละ
อืมหากันไปมาเสียมาแห
ครั้งแรกของชีวิตวะ
แม่น <chuckles>
โอ้ยเอ้ยครั้งที่สองเนาะซึ่งม่วนขนาดท่านผู้ชมแบบอันแต่ว่าหลายกว่ามือก่อนที่ไปแห่เนาะแล้วก็โอ้รถเมล์6-7คันมาเนาะ
แบบ
รถเมล์6-7คันมาจากเวียงจันทน์พี่น้องแล้วก็ อยู่บ้านตะแลวนี่ก็คนบักหลายๆแล้วก็คนมาทางเมืองชลแหน่เนาะ แล้วก็ภายในสวรรค์อิหยังแหน่เนาะซึ่งก็ม่วนหลายเนาะพี่น้องซึ่งแล้วก็มีแฟนคลับมักถามมาเวลาที่ไปแห่กฐินว่า อันได้เงินเท่าใดเนาะ
<chuckles> ยอดกฐิน
ยอดกฐินมาถึงเงินยอดกฐินเนาะซึ่งมื้อนี้ก็ได้อยู่เป็นเงินกีบก็คือ78กว่าล้านเนาะพี่น้องหรือว่าประมาณ 300,000 เกือบ 300,000 บาทเนาะ
แม่น
เกือบ 300,000 บาทแล้วก็ เป็นเงินดอลลาร์อยู่ประมาณ450หรือว่าประมาณ 20,000 บาทเนาะ บ่ฮอด 20,000 หมื่นกว่าบาท แล้วก็เป็นเงินบาทอีกประมาณ 15,000 บาทเนาะพี่น้อง หมื่นกว่าบาทเนาะอันนี้ก็คือยอดกฐินที่ได้รับแต่ว่ายังมีต่อยอดอยู่อาจจะปลายๆหน่อยนึง <laughs> กำป้ายบ่ได้เนาะพี่น้องป้ายบ่คงที่ป้ายเพิ่มขึ้นเนาะอันนี้ก็คือการแห่กฐินครั้งที่2ในชีวิตของทิพย์ซึ่งแล้วก็มามื้อนี้ก็แบบรู้สึกอบอุ่นหัวใจเนาะเพราะว่ามาแล้วก็มีแต่คนรู้จัก <laughs>
มีแต่คนทักว่าซั้น
แฟนคลับหลายเนาะ <laughs> อยู่บ้านแต่แล้วนี่เป็นแฟนคลับหลายแบบอันเมื่อกี้กับครูบาทักมาเนาะว่าเคยเห็นแต่ใน โทรศัพท์เดี๋ยวนี้ได้เห็นตัวจริงๆแล้วแล้วก็มือ แล้วก็มีแฟนคลับที่อยู่ทาง เป็นชาวบ้านเพิ่นก็ทักมาเนาะเห็นแต่ในโทรศัพท์ว่าซั่นมื้อก่อนเนาะที่มาถ่ายอยู่
<chuckles>
ตลาดนัดเนาะพี่น้อง <laughs> หลายคนก็เบิ่งคลิปนั้นเนาะแล้วก็รวมทั้งพี่น้องทางอเมริกาแน่เนาะก็อันอยากให้ทิพย์มาถ่ายคลิปกฐินให้เบิ่งแน่เนาะพี่น้องฉะนั้นในคลิปนี้ก็เลยได้มาตามที่พี่น้องอยากให้มาแต่ว่านี่ก็ตั้งใจมาอยู่แล้วเนาะลงกับแฮปปี้ตั้งแต่ก่อนๆเนาะ
<chuckles>
ซึ่งม่วนอีหลีพี่น้องม่วนหลายๆแล้วก็
แม่นม่วนคนหลายพี่น้อง
แม่นๆก็อันมื้อนี้ก็ได้ถวายปูนไป30สอบเนาะพี่น้องก็ต้องขอขอบคุณขอขอบใจหลายอีหลีสำหรับพี่น้องฝั่งไทยที่ฝากเงินมาผ่านทิพย์ไว้ทำบุญเนาะก็ทำตามแต่ละโอกาสรายชื่อที่ฝากเงินมาให้ทิพย์ก็คือมีฐานเนาะพี่น้องคือวัดนี้เพิ่นก็บอกว่าอยากได้ปูนซีเมนต์เพราะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดอันน่ะประตูโค้ง
กำลังสร้างประตูโขง
เฮ็ดนาคตัวนาคเนาะแล้วก็เฮ็ด
แล้วก็สิ ก่อกำแพง
ก่อกำแพงประตูโค้งประตูอันนาคแล้วก็ก่อกำแพงแล้วก็เฮ็ดเทปกันเปื้อนห้องน้ำนำเนาะพี่น้องอันนี้ก็ขอขอบคุณขอขอบใจหลายอีหลีขอให้บุญหนุนนำค้ำสู่พบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อพี่น้องทั้งผู้ให้ทั้งผู้อันไหนรับเนาะ ผู้ประสานงานโดยเฮาก็ให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาเนาะ
เนาะ
ก็ขอบคุณหลายๆแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ทีมด้วยเนาะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดี